นี่จ้ะ กำลังเป็นหัวแหลมๆเลยเห็ดปวกจิกเนาะปวกจิกบ้านเฮาค่ะ
ตอนนี้กำลังหกโมงเช้าเด้อครับผมก็อาจสิบ่ทันแจ้งปานใดเนาะ
โอ้ยนี่แม่ มามามาพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านค่ะ วันนี้เรามาเก็บเห็ดปวกเนาะค่ะ
โอ้เห็ดปวกกำลังขึ้น
นี่มาขอเห็ดปวกใน คันแท่เนาะคันแท่หน้าค่ะ พี่น้อง ว่าสิเข้าป่าหาเห็ดแล้วมันเลาะมาแวะเบิ่งมาเห็นเห็ดปวกเนาะ นี่จ้ะ กำลังเป็นหัวแหลมๆเลยเห็ดปวกจิกเนาะปวกจิกบ้านเฮาค่ะ
ตอนนี้กำลังหกโมงเช้าเด้อครับผมก็อาจสิบ่ทันแจ้งปานใดเนาะ
โอ้ ยนี่แม่ พี่พี่พี่ ถ้าเพิ่นขึ้นอีกจังหน่อยของเนาะนี่ขึ้นซ้ำนี่กำลังงามแต่ถาบ่ได้เด้อจ้ะ
เพิ่นแล้ว หาบ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นสิมาเอาก่อนเนาะ
หมู่ จ้ะเพิ่นก็หาคือกันเนาะ
ค่อยๆหยิบเปิดได้อย่าดึงกัน
ปูนปูนปูน
ให้หลุด ค่อยๆเปิดเห็ดปวก
นี่ หัวเพิ่น เพิ่นกำลังผู
ปวกจิก เพิ่นสิดอกบ่ใหญ่คือปวกขาวใหญ่เด้อพี่น้อง
เก็บเลย
ไปเอาทางใดมาพี่พี่พี่ แค่นี้ก็มีเลย พี่
นี่พี่
เทิงก็มี
นี่ถ้าจิ้มเปิดไหวเนาะ
เปิดไปแล้ว
บ่กล้าย่างอันนี้หลายยัน เหยียบเพิ่น ไปเก็บเลยเนาะ
เอาเลย ตัวนี้ละก่อนไปเห็นนี่แหละ
คันเฮาเอาไว้ ขึ้นซ้ำนี้แล้วแต่เอาไว้บ่ได้เด้อจ้ะ
ไม่บ่ได้หรอกพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยว เขามายางรอหาเพราะมันอยู่ไกลๆบ้าน เขามาเก็บนี่ก็เสียดายตัวปวกนี่ยามเพิ่นออกเพิ่นก็คนเขาก็ฮู้เนาะเขาสิย่างหาเด้ เพราะว่าช่วงนี้เขาสิบ่ทันออกในป่าเขาจะออกนำบ้านก่อนเห็ดปวก ดอกกำลังงามเนาะ
โอ้งามคัก
เห็ดปวกนี่เฮ็ดจะได้กินกระแซ่บเด้อพี่น้อง ใส่ต้มจืดเนาะไปแกงไปผัด
ป่นให้แซ่บ
ป่นกระแซ่บ
ป่นเห็ดปวกนี่แซ่บอีหลี
เห็ดปวกข้าวเหนียวกินตุ๋ยข้าวเหนียวเนาะ
ส่ำนี้เอาได้แล้วเนี่ย
เอาได้เบิดเลยอยู่นี่ เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวมาเก็บตกเบื้องหลังก็ได้เด้อพี่น้อง
ถ้าเพิ่นบ่มาเห็นก่อนเนาะ
ถ้าคนอื่นบ่มาเห็นเด้ สามารถมาเก็บตกได้
เพราะว่าเพิ่นกำลังอันขึ้น หากไผ่เพิ่นก็สิดินเพิ่นก็สิแน่นแน่เนาะ
แม่น เดี๋ยวนี้
อือ หัวหลุดล่ะ
หัวหลุดง่ายเห็ดปวก ม่วนแต่ยามเก็บเด้อพี่น้องเห็ดปวกแต่บ่ยามล้าง
ยามขูดขาอีกที
ยามขูดขา เพราะเห็ดเพิ่นปริมาณหลายอย่างงี้ เวลาขูดก็ขูดแต่ละขาแหละ
ปวกจิกเนาะ เก็บช่วงบ่ายนี่สิสิขึ้นอีก
แม่น
จักน้อยกำลังขาเพิ่นกำลังสร้างเลย
บ่ได้เบิ่งหม้องเราเก็บปีกายเนาะ เด้เอาแหน่นี่ สองดอกนี่เก็บไปโลด
นี่หัวน้อยตัว
น้อยแฮง เราเก็บปีกายนี่หลายเดะ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ดอกเอาตัวนี้ก่อน
ขาหากไผ่ เพิ่นเลยงานยาก
คนมาคนมา
หึ
คนมา
คนมา นี่สำนี่เนาะ
นี่พอดีพอดี
อันนี้งามนี่จ้ะ
แต่สำนีอ๋อ ของธรรมชาตินะพี่น้องไปกำหนดเข้าอะไรดอก มันก็หมู่เดียวกันด้วยกัน
อีบ
เป็นน้ำน้ำอยู่เว้ย
จะได้คือหน่อย
เอาเลยให้จะได้ หน่อยก็เอา
ฉันเอาได้แล้ว ได้งานเทศปวกเลยเด้อจ้ะ นี่นี่ หัวเพิ่นไหมเป็นอันนี้เนาะนี่ในหัวกระสุนเพิ่นเอิ้นนะคะ
ปีนี้ว่าสิได้เก็บเห็ดโคนหลวงกะ
เอาจ้า
ได้เก็บอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าบ่หลายเนาะบ่คักคัก บ่ทันสาใจ ที่เก็บกับมนต์เสน่ห์แบ่งกันเก็บผู้ละหน่อย
โอ้ยเพิ่นกำลังดันขึ้น
ไป
น้อย
หน่อยก็มี อ่ะตอนนี้
ไว้
จอมปลวกกันนะ พูด
อืม ดันขึ้นจักน้อยคือสิงามเนี่ย
หน่อยแห้งเอาไว้นะ หน่อยแห้ง เอามือใหญ่ก่อน
ไม่ไหวบ่
ไว้ก่อน
ไป
ไว้เก็บตก
แม่นออก เต็มคันแท่นี่บ่ <laughs> เฮาบ่เห็นเพิ่น
เห็ดนี่มัน
คันแท่ใหญ่
ถ้าบ่บานอีหลีก็สิบ่เห็นนี่ถ้าบ่มาเปิดหาบ่เห็นเนาะ
แม่น
บางที่เขาจะออกตลอดแนวเลยดิ นี่ฝั่งหนึ่งเด้อครับเพิ่นจะออกอีกฝั่งหนึ่งครับพี่
ฝั่งคันแท่เนาะ
พี่ดี ฝั่งกระเทียนะ
ฝั่งคันแท่อีกฝั่งหนึ่งค่ะคันแท่เดียวกัน
มันไปทางพุ่นแหละเพิ่นยาวไปพุ่นเลย
พูนไปพุ่นเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยเนาะ
แต่เพิ่นบ่บ่บ่ได้ออกทีแห้งเนาะ
แม่นบ่ได้ที่แห้งครับผมปะเก็บเลยมา
จ้ะก็ห่างอยู่
ก็ได้ก่อน เฮาก็
ตัวใดบ่ออกบ่ทีนี่ก็ ดอกเพิ่นก็ สิสิใหญ่อยู่เนาะตัวใดเพิ่นออกทีๆออกแหย่ๆกันนี่
สิใหญ่
ดอกเพิ่นก็บ่ค่อยใหญ่ค่ะ
เฮาก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยเด้อครับผม
จ้ะมันต้องเคลียร์เนาะ
ถ้าบ่เคลียร์พื้นที่เพิ่นสิรกเก็บยาก
เฮ็ดปัวเพิ่นมาออกหกๆ
เพิ่นบ่ออกทำเดินบ้านเนาะเดินเฮือนเนาะ
แม่น
ออกมาหกหก สมัยนั้นเฮาบ่ทันถ่ายคลิปเนาะโอ้ยเพิ่นออกพี่น้องขาว เต็มกันเทียหน้าอยู่ดิตะกอนเว้าเรื่องตะกอนเนาะก็หลาย เดี๋ยวสิไปเบิ่งฝุ่นอยู่
บ่ทันสอดก็ก็หลายแต่นี่
บ่อนที่เฮาเก็บปีก่อนพูนแหมที่หลายๆแหม บ่แน่เด้อาจสิออกเนาะ ตาราง ที่ช่วงเฮ็ดคลิปปีสองปีแรกพี่น้องโอ้ยไปเก็บจะมันหลายแฮง เอาเก็บขึ้นมาพี่ครับ
อยู่ใต้ดินก็หลายเนาะ บ่ทันได้สอดได้หยังจ้ะ
เนี่ย คืนนี่ฝนลิ้นเบิดคืนพี่น้อง
ลิ้นเห็ดปวกเพิ่นน่ะ
ลิ้นเห็ดปวกเนาะพี่มาพี่ครับมา
แม่น
งามๆพี่เอาพี่พี่พี่ครับพี่ ลิ้นตัด คำจนแก่งมับ
แต่ตกบ่แห้งแต่เพิ่นลิ้น
ตัวบ่แห้งยังลิ้น
เห็ดปวกออกวันใดนี่ คันแท้แป้นพี่น้อง
คนยางหา
เพิ่นถาง ถ้ามันออกนี่โอ้ถางถางเก็บเห็ดเนาะ ถางคันแท้ นี่ดอกใหญ่ เพิ่นออกห่างดอกก็สิใหญ่
ตั้งถึง ตารางกัน เห็นไหม ตารางมันมีหมาย แต่นี่มีแหน่ด้วยเนาะ เออผุด ดอกไต่ เอาไผ่ เอาไผ่ที่เป็นเรือออก ยังมีดอก เก็บเห็ดปวกนี่
อย่าเว้ากันดังเด้อเพิ่น
คนได้ยิน
บ่แม่นสิพ้อเพิ่นง่ายๆเด้เนาะเห็ดปวก
บ่พอง่ายๆเลยพี่น้อง
จ้า
ย่างหาจนว่าดีกว่าสิพอ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ออกทั่วเนาะ
ออกเป็นจุด
ออกเป็นจุด
บางที่ก็ออกบอลที่เคยออกบางที่บอลเคยออกกับบ่ออกก็มี
แม่นบางเทื่อเพิ่นหยับ
เพิ่นยับ ออกแต่บอลใหม่
อู้ย ส่ำนี้งามว่ะ ต้องงัดเนาะคันบ่งัดเพิ่นก็เอาเพิ่นบ่ได้จ้ะ ส่ำนี้ขาเพิ่นก็ขึ้นยาวแล้ว
มาทางเทิงต่อ
อืม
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 อยู่ไกลทางบ่ไกลทางก็ฟังเลยพี่น้อง
ขายเกียร์
รถขายเกียร์
เกียร์แกงใส่เห็ดปวก
รถขายเกียร์เพิ่นบ่ได้ขายเกลือเด้พี่น้องขายเกียร์ เกียร์เด้อครับเกียร์ เกียร์ว่าปีปทุมมาแล้ว
ส่ำนี้แนมเห็นเพิ่นง่ายอยู่นี่
แม่น
เพราะว่าเพิ่นโผล่แล้วเนาะ
บ๊ายบายกับบาน
ปุ่นไปตองแล้วค่ะ ตัวใดเพิ่นหัวดำๆนี่อู้แนมบ่เห็นเพิ่นง่ายๆดอกเห็ดปวก หัวดำๆบ่ทันได้ผลดินกำลัง เห็นหัวแหลมๆเพิ่นจะล้อนี่บ่ทันได้ แนมยาก ตอนนี้แนมง่ายค่ะแนมเห็น
บ่ได้ซื้อเกลือไปกินกับข้าวเลย
เป็นไง
ยามอึดๆอยากๆก็กินข้าวกับเกลือ
สิไปเลาะเบิ่งป่าที่เคยเก็บหลายๆเนาะ ปีนั้นเนาะ ไปเลาะเบิ่งหาเพิ่น ทางล่างเพิ่นเป็นปวก โอ้จุ่มไหม จุ่ม
ทางล่างมัน
นี่เด้
ดอกไงเนาะ ปลวกเห็ดปลวก เขาเกิดน้ำจอมปลวกนะก็เลยเห็ดปลวกเอาตัวล่างนี่เกียด ปลวกเห็ดโคนดู
เอาบ่ได้เพิ่นเบิดดอก เพราะว่าเพิ่นหกแห้งเนาะ
แล้วมาเก็บตกที่หลัง
ไว้เพิ่นโผล่คักๆก่อน ค่อยมาเบิ่งอีกค่ะ โผล่บ่ทันเบิด
แต่ว่าทางทางกะเหรี่ยงพวกนี้เห็ดปวกกับเห็ดปวกเห็ดโคนกับเห็ดโคนดิ เอื้อนบ่คือกันดิ
เอิ้นบ่คือกัน
อืม เห็ดปวกอีกอย่างหนึ่งเห็ดโคนก็อีกอย่างหนึ่งดิ
เห็ดโคนเห็ดปวกเห็ดโคนเพิ่นเห็ดถอด
บ่ได้เฮ็ดรวมๆเนาะ
โอ้ ย
จังสิดอกงาม
ขาแม่ จังสีห้องนี่แม่ บ่หน่อยเด้อจ้านี่
เก็บไปเก็บมาได้หลายเติบอยู่เด้
โอ้หลายเลย
อ่า
มันเก็บอย่างๆนี้เพิ่น
มักออก
<laughs> มักออกหกหก
ตะกี้แตะเก่าเขาเขาเคยเฮ็ดเห็ดปวกเลี้ยงไงเนาะแต่บ่แซ่บเนาะ เคยเห็นอยู่
บ่แม่นเห็ดปวก
มันคล้ายๆเห็ดปวก
เขาเอิ้นเห็ดโคนน้อยแต่
เออเห็ดโคนน้อย
บ่แม่นเห็ดปวกดอก
แต่บ่ค่อยแซ่บ
เบิดหยัง
บ่เบิดดอก
อู้
หอยทากเขาก็มากินเห็ดด้วยกันหอยทาก พี่เขาที่อยู่ในพี่ที่นี่ ในนี่ อยู่ในนี่แหละนี่ เห็นบอกว่า
โอ้หัวแหลมๆ เสียมเศร้าเจยเด้อจ้านี่
เสียมตัวนั้นเข้าไปใส่
โอ้ เมียนบ่
บ่แม่นเสียม เอฟ ซี เอาให้
อ๋อเสียม <laughs> เสียมเศร้าเจย
เอฟซี เพิ่นขาย
ของเศร้าเจยเอาให้กัน
มีดขายเสียม
คืนเพิ่นละเนาะ
เพิ่นบ่เห็นเฮาอยู่เรือนเพิ่นมาวางไว้หน้าเรือนให้ เอฟ ซี เราขายเสียมขายมีดขายเสียม
เพิ่นมาขายหมี่ขายเสียมเนาะเพิ่นขี่รถผ่านหน้าบ้านเพิ่นก็
เพราะเพิ่นเรียนเส้นทางแถวบ้านประจำนะ
เพิ่นก็เลยแวะมาให้
ไก่หญ้าก็มี ก็เลยแวะมา ใส่ไว้ท้ายรถปิกอัพไว้ให้
เฮาบ่อยู่บ้านเนาะ
ถ้าบ่อยู่บ้านถ้าไปเก็บเห็ดไปใส่นี่
ใส่หลายรอบแล้วค่ะงัดเห็ดปวก
เอฟ ซี สารคามหรือร้อยเอ็ดนี่ล่ะ ถ้าจำบ่ผิด มันบ่ทางเทิงกันบ่เอาบ่เดี๋ยวทีหลัง
ออกยาวเลย เบิ่ง ก็แท่นี่ยาวเด้อจ้ะแต่เพิ่นสิออก
โอ้ฟอดใส่กันแล้ว
สุดบ่ ดินเหนียว
ตัวก็ถือฝนเนาะเบิดคืนนำกันเหนียวไปใหญ่เลย
ถือฝนแห่งแต่ใหญ่ไว้
มันสิตกอีกเด้อนี่มื้อนี้ สอบบังฟ้าแล้ว
พายุเข้า เพิ่นว่าพายุเข้าเด้ ก็ยังว่าฝนห้ามเห็ดปวก <laughs> คันเห็ดปวกออกมันสิลักษณะนี้แหละ ฝนรินฝนตก
เนี่ยมันก็ตาได้หลายเติบอยู่ตัวนี้ ถึงดอกหนึ่งว่ะ เสียดาย เจอแล้วต้องเอาให้เบิด
แนมเห็นบ่น้อพี่น้อง
เออหน่อย
สูนไปแล้ว แนมเห็นบ่น้อพี่น้อง ดอกน้อยๆ
ข้างในก็มีเลย
อืม สองดอก เอาเพิ่นบ่เบิดดอกเนาะ
บ่เบิดดอก
อือ
เก็บเห็ดปวกนี่เปื้อนๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง สิบ่ค่อยสะอาดคือไปเก็บเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้
ดินเพิ่นเปียกค่ะ
เห็ดเปียก เอาบ่นี่ดอกนี้
ดินเหนียวทั้งนี้
เก็บเอาโลด
ไหน
นี่
เอาเลยเนาะ
พี่ พี่
ไหน นี่ดิ ได้เนาะแม่เนาะ
แม่น อาจจะสุดท้ายแล้วว่านี่ เดี๋ยวเรามาเก็บตกมือหลังเนาะหม้องนี้เนาะ
กันแท่เดียว
กระเทียเดียวบ่
แต่เพิ่นออกเวิ้งหนึ่ง
อืมออกเวิร์กเดียว พี่น้องส่ำนี้ก็ถือว่าได้หลายเด้อครับนี่เพิ่งพูดอะ
เดี๋ยวย่างหาอีกเนาะ
งานหนักก็คือขูดขาล่ะฮะนี่
หัก ขาเพิ่นสุดแล้ว พี่น้อง
ผลงาน
นี่ค่ะ บอนเดียวเนาะ
วันเดียว
เป็นโพดปวงหน่อยค่ะเพื่อกะออกเวิ้งเดียวค่ะ เฮาหาต่อไปกะบ่เห็นเนาะเดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งบดใหม่ค่ะพี่น้อง
แม่นรอเบิ่งบอลใหม่
จ้า เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้เฮาก็ได้ถือว่าหลายอยู่ค่ะนี่
โอ้ได้หลายเด้อได้หลายนี่ล้างบ่แล้วง่ายเด้อนี่
จ้าหลายอยู่ <laughs> เห็ดปวกจิกเนาะเพิ่นก็ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดค่ะช่วงนี้เพิ่นก็สิออกแหละได้เวลาของเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
จ้าจ้าพี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะกดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาค่ะครัวอีสานบ้านทุ่งค่ะพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าว่า เฮาสิงัดได้งานเฮ็ดปวกอยู่บ่เนาะ
ครับผม
จ้าไป คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ